สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 4 กันยายน พระธรรมสดุดี 143 144 145 และพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 14 ข้อที่ 21 ถึง 40 ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิมสดุดี 143 คำอธิษฐานขอทรงช่วยให้พ้นจากศัตรูเพลงของดาวิดข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ของเงี่ยพระกรรณสดับคำวิงวอนของข้าพระองค์ตามความซื่อสัตย์ของพระองค์ขอทรงตอบข้าพระองค์ตามความชอบธรรมของพระองค์ขออย่าตัดสินผู้รับใช้ของพระองค์เพราะไม่มีชีวิตใดชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์พระองค์เพราะศัตรูไล่กวดข้าพระองค์เขาขยี้ชีวิตข้าพระองค์ลงถึงดินเขาทำให้ข้าพระองค์อยู่ในที่มืดเหมือนคนที่ตายนานแล้วจิตวิญญาณข้าพระองค์จึงอ่อนระอาอยู่ภายในและใจข้าพระองค์ก็กลัวลานข้าพระองค์ระลึกถึงสมัยเก่าข้าพระองค์ใคร่ครวญถึงพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ข้าพระองค์ตรึกตรองถึงงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ข้าพระองค์ชูมือทั้งคู่ไปยังพระองค์จิตใจข้าพระองค์กระหายหาพระองค์อย่างแผ่นดินที่แห้งผากเซลาแต่พระยาเวห์ขอทรงรีบตอบข้าพระองค์จิตวิญญาณข้าพระองค์ฝ่อไปแล้วขออย่าซ่อนพระพักตร์ของพระองค์จากข้าพระองค์เกรงว่าข้าพระองค์จะเหมือนคนเหล่านั้นที่ลงไปยังหลุมมรณาขอทรงให้ข้าพระองค์ได้ยินถึงความรักมั่นคงของพระองค์ในเวลาเช้าเพราะข้าพระองค์วางใจในพระองค์ขอทรงสอนข้าพระองค์ถึงทางที่ควรไปเพราะข้าพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์จากศัตรูข้าพระองค์ได้ซ่อนตัวอยู่ในพระองค์ขอทรงสอนให้ข้าพระองค์ทำตามพระทัยของพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ขอพระวิญญาณประเสริฐของพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ไปตามทางราบเรียบข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงรักษาชีวิตข้าพระองค์ไว้เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ขอทรงนำข้าพระองค์ออกมาจากความยากลำบากโดยความชอบธรรมของพระองค์และขอทรงทำลายศัตรูของข้าพระองค์ตามความรักมั่นคงของพระองค์และขอทรงกำจัดคู่อริทั้งสิ้นของข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์เป็นผู้รับใช้ของพระองค์สดุดี 144 คำอธิษฐานขอช่วยชาติให้พ้นภัยและให้มั่นคงของดาวิดสาธุการแด่พระยาเวห์พระศิลาของข้าพระองค์ขอทรงฝึกมือข้าพระองค์ให้ทำสงครามและนิ้วมือของข้าพระองค์ให้ทำศึกทรงเป็นผู้อารักขาและป้อมปราการของข้าพระองค์ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งและผู้ช่วยกู้ของข้าพระองค์ทรงเป็นโล่ของข้าพระองค์และทรงเป็นผู้ซึ่งข้าพระองค์เข้าลี้ภัยผู้ทรงปราบชนชาติทั้งหลายให้อยู่ใต้ข้าพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์มนุษย์เป็นอะไรเล่าซึ่งพระองค์เอาพระทัยใส่เขาบุตรของมนุษย์เป็นอะไรเล่าซึ่งพระองค์คิดถึงเขามนุษย์เหมือนลมหายใจวันเวลาของเขาเหมือนเงาที่ผ่านข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงโน้มฟ้าสวรรค์และเสด็จลงมาและขอ ต้องภูเขาทั้งหลายเพื่อให้มีควันขึ้นขอทรงให้สายฟ้าแลบทำให้พวกศัตรูกระจายไปขอทรงแผลงศรของพระองค์ทำให้พวกเขาแตกหนีขอเหยียดพระหัตถ์ของพระองค์จากที่สูงทรงช่วยและกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากน้ำมากหลายให้พ้นจากมือคนต่างชาติผู้ซึ่งปากของเขาพูดเท็จและขวามือขวาของเขาเป็นมือแห่งการหลอกลวงข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์จะร้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระองค์ข้าพระองค์จะดีดพิณ10สายสดุดีพระองค์ผู้ประทานชัยชนะแก่บรรดาพระราชาผู้ทรงช่วยดาวิดผู้รับใช้ของพระองค์ให้พ้นจากดาบชั่วร้ายขอทรงช่วยและช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นมือคนต่างชาติผู้ซึ่งปากของเขาพูดเท็จและมือขวาของเขาเป็นมือแห่งการหลอกลวงขอให้บรรดาบุตรชายของข้าพระองค์ทั้งหลายเมื่อพวกเขายังหนุ่มๆอยู่เป็นเหมือนต้นไม้โตเต็มขนาดและขอให้บรรดาบุตรหญิงของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นเหมือนเสาหัวมุมสลักเสลา ตามแบบพระราชวังขอให้ยุ้งฉางของข้าพระองค์ทั้งหลายเต็มมีของบรรจุอยู่ทุกอย่างขอให้ฝูงแกะของข้าพระองค์ทั้งหลายเพิ่มพูนเป็นพันเป็นหมื่นในทุ่งโล่งขอให้ฝูงวัวของข้าพระองค์ทั้งหลายมีลูกดกไม่มีใครพังเข้ามาไม่มีออกไปและขออย่าให้มีเสียงร้องทุกข์ในถนนหนทางของข้าพระองค์ทั้งหลายชนชาติผู้มีพระพรอย่างนี้ก็เป็นสุขชนชาติซึ่งพระเจ้าของเขาคือพระยาเวห์ก็เป็นสุข สดุดี 145 ความยิ่งใหญ่และความดีของพระเจ้าบทเพลงสรรเสริญของดาวิดข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ผู้ทรงเป็นกษัตริย์ข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ข้าพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์เป็นนิจนิรันดร์ทุกวันข้าพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระนามของพระองค์เป็นนิจนิรันดร์พระยาเวห์นั้นยิ่งใหญ่และสมควรจะสรรเสริญอย่างยิ่งความยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้นเหลือจะหยั่งรู้ได้คนรุ่นหนึ่งจะยกย่องพระราชกิจของพระองค์ให้อีกคนรุ่นหนึ่งฟังและจะประกาศกิจการอันอานุภาพของพระองค์ข้าพระองค์จะตรึกตรองถึงความยิ่งใหญ่ในศักดิ์ศรีอันสูงส่งของพระองค์และตรึกตรองถึงการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์มนุษย์จะกล่าวถึงอานุภาพแห่งกิจการอันน่าเกรงขามของพระองค์และข้าพระองค์จะเล่าถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์เขาทั้งหลายจะเล่าถึงคุณความดีอันอุดมของพระองค์ออกมาและจะร้องเพลงด้วยความยินดีถึงความชอบธรรมของพระองค์พระยาเวห์มีพระคุณและทรงพระกรุณากริ้วช้าและทรงมีความรักอย่างอุดมพระยาเวห์ทรงดีต่อทุกคนและพระกรุณาของพระองค์อยู่เหนือพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์พระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์จะขอบพระคุณพระองค์และผู้จงรักภักดีทั้งสิ้นของพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์เขาทั้งหลายจะกล่าวถึงพระสิริแห่งพระราชอาณาจักรของพระองค์และเล่าถึงกิจการอันทรงอานุภาพของพระองค์ขอให้บรรดาบุตรของมนุษย์ทราบถึงกิจการอันทรงอานุภาพและศักดิ์ศรีอันใหญ่ของแห่งราชอาณาจักรของพระองค์ราชอาณาจักรของพระองค์เป็นราชอาณาจักรนิรันดร์และการครอบครองของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์พระยาเวห์ทรงซื่อสัตย์ตามพระวจนะทั้งสิ้นของพระองค์และทรงพระเมตตาตามกิจการทั้งสิ้นของพระองค์พระยาเวห์ ทรงประคองทุกคนที่กำลังจะล้มลงและทรงพยุงทุกคนที่โน้มตัวลงให้ลุกขึ้นดวงตาทุกดวงมองดูพระองค์ด้วยความหวังและพระองค์ประทานอาหารให้ตามเวลาพระองค์แบพระหัตถ์ออกและทรงให้สรรพสิ่งที่มีชีวิตอิ่มตามความปรารถนาพระยาเวห์ทรงชอบธรรมในพระมรรคาทั้งสิ้นของพระองค์พระองค์ทรงเอ็นดูในการกระทำทั้งสิ้นของพระองค์พระยาเวห์สถิตใกล้ทุกคนที่ร้องทูลพระองค์คือทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ด้วยใจจริงพระองค์ประทานความปรารถนาของบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์พระองค์ทรงฟังเสียงร้องทูลพวกเขาด้วยและทรงช่วยเขาให้รอดพระยาเวห์ทรงเฝ้ารักษาทุกคนที่รักพระองค์แต่พระองค์ทรงทำลายคนอธรรมปากของข้าพเจ้าจะกล่าวสรรเสริญพระยาเวห์และทุกชีวิตจะถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์เป็นนิจ นิรันดร์พันธสัญญาใหม่1โครินธ์บทที่14ในกฎบัญญัติบันทึกไว้ตามที่พระผู้เป็นเจ้ากล่าวว่าเราจะพูดกับชนชาตินี้โดยใช้คนที่พูดภาษาต่างแดนและคนที่ริมฝีปากของชนชาติต่างชาติถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่ฟังเราฉะนั้นภาษาที่ตนไม่รู้จักเป็นปรากฏการสำคัญสำหรับผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าและไม่ใช่สำหรับผู้ที่เชื่อการเผยคำกล่าวของพระเจ้านั้นสำหรับผู้ที่เชื่อไม่ใช่สำหรับผู้ที่ไม่เชื่ออย่างนั้นหรือถ้าเป็นเช่นนั้นหากว่าทั้งคริสตจักรมาประชุมกันและทุกคนต่างก็พูดภาษาที่ตนไม่รู้จักบางคนที่ไม่เข้าใจหรือผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าซึ่งเข้ามาในคริสตจักรจะไม่พูดว่าท่านเสียสติไปแล้วหรือและถ้าคนที่ไม่เชื่อหรือบางคนที่ไม่เข้าใจเข้ามาในคริสตจักรขณะที่ทุกคนกำลัง เผยคำกล่าวของพระเจ้าอยู่ทุกสิ่งที่เขาได้ยินทำให้เขารู้สึกสำนึกว่าเขาเป็นคนบาปและทุกสิ่งที่เขาตำหนิเขาความลับในใจของเขาจะเปิดออกและเขาจะก้มลงกราบนมัสการพระเจ้าและแจ้งว่าพระเจ้าสถิตท่ามกลางท่านทั้งหลายจริงระเบียบในคริสตจักรน้องทั้งหลายเราจะว่าอย่างไรดีเวลาที่ท่านมาประชุมกันบางคนมีเพลงสดุดีมีคำสั่งสอนบางคนมีความจากพระเจ้ามาเผยบางคนพูดภาษาที่ตนไม่รู้จักหรือแปลภาษาที่ตนไม่รู้จักจงให้ทุกสิ่งเป็นเพื่อเสริมสร้างคริสตจักรเถิดมีคนพูดภาษาที่ตนไม่รู้จักควรมีเพียง2คนหรือไม่ก็3คนเป็นอย่างมากและให้พูดทีละคนโดยต้องมีคนแปล ไม่มีคนแปลคนที่พูดได้ควรเงียบไว้ในคริสตจักรและพูดกับตนเองและต่อพระเจ้าให้ผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้า2หรือ3คนพูดและให้คนอื่นพิจารณาอย่างระมัดระวังถ้าผู้ที่นั่งอยู่มีการเผยความซึ่งมาจากพระเจ้าคนกำลังพูดอยู่จึงต้องเงียบก่อน ท่านทุกคนเผยความจากพระเจ้าได้ทีละคนเพื่อว่าทุกคนจะได้เรียนรู้และได้รับกำลังใจวิญญาณของผู้เผยคำกล่าวของอยู่ในการควบคุมของผู้เผยคำกล่าวเองด้วยเหตุว่าพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าแห่งความยุ่งเหยิงแต่เป็นพระเจ้าแห่งสันติสุข ตามที่เป็นไปในทุกคริสตจักรของบรรดาผู้บริสุทธิ์ของพระเจ้าหญิงควรอยู่นิ่งเงียบในคริสตจักรด้วยว่าพวกนางไม่ได้รับอนุญาตให้พูดแต่ควรยอมฟัง ตามที่กฎบัญญัติกล่าวไว้ ถ้าผู้หญิงต้องการจะถามสิ่งใดก็ควรถามสามีที่บ้าน เป็นสิ่งที่น่าละอายที่ผู้หญิงจะพูดในคริสตจักรคำกล่าวของพระเจ้าเริ่มมาจากพวกท่านหรือ หรือว่าพวกท่านเป็นผู้เดียวที่ได้คำกล่าว ถ้าผู้ใดคิดว่าตนเป็นผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้า หรือมีความสามารถพิเศษจากพระวิญญาณ ก็จงยอมรับด้วยว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าเขียนถึงท่านเป็นพระบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้า ถ้าผู้ใดเพิกเฉยเรื่องนี้ เขาเองก็จะถูกเมินฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้าท่านจงปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเผยคำกล่าวของพระเจ้าเถิด และถ้ามีคนพูดภาษาที่ตนไม่รู้จักก็อย่าห้ามเขา แต่ทุกสิ่งควรกระทำให้เหมาะสมและด้วยความเป็นระเบียบ จบการอ่านประจำวันที่ 4 กันยายน พระเจ้าอวยพรครับ